แสนเอกหนุ่มบางกะดีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมก็เดือนหนึ่งเลยครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ก็เกียรติหมู่เก้าครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็คุณซุปเปอร์เล็กครับ
ก็คือพวกในค่ายที่ช่วยกันใช่ไหม
ครับครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
18 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ61
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับรุ่นพี่นะชาญยุทธเคยเจอกันยัง
ยังเลยครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ครับ ดูคลิป
เขามวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ต้นๆกับเรื่อยๆก่อนครับ
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยไว้แล้วใช่ไหมไฟต์หนึ่ง
ครับที่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเจอกับ
ครับสมานชัยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะครับ
ชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
124ครับ
วันนี้ต่อย100
123
ลงมาปอนด์หนึ่งมีปัญหาไหมน้ำหนักถ้าเข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
ครับ ไม่มีครับ ก็น่าจะเกินนิดๆหน่อยๆครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อเนาะสบายๆร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ 100% ครับ
100% เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
เต็มที่ เกือบ100แล้วครับ
เกือบ100นะเราคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนครับขอบคุณมากน้องชาย มา